มาเปิดประเด็นค่ะมาตามนัดแก๊งสามกีบนำทัวร์ลงอั้มพัชราภาหลังฉีดวัคซีนโควิดก่อนโดนสวนกลับสุดเจ็บเอาเวลาไปศึกษาหาความรู้ดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยว่าในขณะนี้นะคะเริ่มมีดาราดังหลายคนจำนวนมากค่ะเริ่มเข้ารับการฉีดวัคซีนหลังจากที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้แต่ก็ไม่วายค่ะถูกกลุ่มอันธพาลสามกีบที่ประกาศลั่นค่ะมาโดยตลอดว่าจะไม่ฉีดวัคซีนจนกว่าจะได้ฉีดของไฟเซอร์อันนี้ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของสามกีบนะคะเนื่องจากไม่ได้มีใครบังคับค่ะอยากจะรอก็รอไปแต่ในขณะที่รอค่ะก็อย่ากลายเป็นภาระในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดให้กับประเทศไทยต้องประสบปัญหาอีกก็แล้วกันค่ะอย่างไรก็ตามก็มีคนดังหลายๆคนนะคะเริ่มโดนกลุ่มทัวร์สามกีบค่ะลงหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนซึ่งก็เป็นยี่ห้อที่ทางสามกีบนั้นพยายามที่จะแบนเหมือนกับว่าพวกตนเองโดนหักหน้าจากกลุ่มคนดังและวัคซีนดังกล่าวค่ะก็กลายเป็นวัคซีนที่น่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีโดยล่าสุดค่ะทางด้านของอั้มพัชราภาชัยเชื้อนักแสดงชื่อดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง IG ว่าได้ทำการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกทั้งยังได้ฉีดกันทั้งครอบครัวโดยโพสต์ข้อความว่าหลังจากที่ลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เราก็พร้อมที่จะฉีดแล้วค่ะ #ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หลังจากนั้นไม่นานค่ะก็เป็นไปตามความคาดหมายคือกลุ่มสามกีบก็เริ่มเกิดความไม่พอใจตาร้อนขึ้นมาทันทีรีบเข้าไปโพสต์คอมเมนต์โจมตีทางด้านของนางเอกสาวโดยบางคนก็โพสต์ข้อความประมาณว่าทำไมอั้มพัชราภาจึงสามารถไปฉีดก่อนได้เหมือนกับโยงไปว่าทางด้านของดาราสาวนั้นได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆแต่แล้วค่ะทางด้านของอั้มพัชราภาแฟนคลับก็ได้ทำการตอบกลับแบบสุภาพแต่เจ็บปวดค่ะโดยคอมเมนต์ว่าคนที่สงสัยว่าทำไมพี่อ้ำได้ฉีดก่อนก็เพราะหลายโรงพยาบาลเปิดให้ลงทะเบียนฉีดแล้วนะครับเปลี่ยนจากการสงสัยเป็นการศึกษาและจองคิวดีกว่านะครับ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของกลุ่มสามกีบก็ยังไม่ลดความโมโหที่เหล่าดาราคนดังตบเท้าเข้าไปฉีดวัคซีนกันเป็นแถวพร้อมกับออกมาโจมตีอั้มพัชราภาผ่านทางด้านของคอมเมนต์โดยมีรายละเอียดว่า ก่อนจะมาถึงจุดนี้ทำไมไม่พูดว่าทำไมประเทศเราถึงมีวัคซีนให้เลือกเท่านี้ถ้าจะรีวิวขนาดนี้ไม่รีวิวมันตั้งแต่แรกเลยล่ะคะเงียบมาตั้งนาน ไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงนี้ดาราแห่มาฉีดกัน รักพี่อั้มเหมือนเดิมค่ะ ไม่เคยดูถูกวัคซีนตัวไหนดีกว่าหรือด้อยกว่า เพียงแต่อยากให้ประชาชนมีตัวเลือกวัคซีนดีๆตั้งแต่แรกค่ะ จากการสูญเสียน้าค่อมทำให้รู้เลยว่าวงการบันเทิงไทยไม่ค่อยออกมาเรียกร้องอะไรที่ดีเพื่อคนไทยจริงๆค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าหลายคนพยายามที่จะโจมตีเพื่อให้ภาพลักษณ์ของนางเอกสาวนั้นเกิดความเสียหาย อาจจะด้วยความสะใจที่ได้โจมตีดาราพาทัวร์ลงดารา แต่ก็อยากจะให้ระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะว่าทุกคำด่ามีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ